คนละครึ่ง ครึ่งมีจ้ะ คนละครึ่งก็มี
ที่นี่รับอะไรบ้างครับ
รับ เราชนะ
เราชนะคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
มีหมดนะครับท่านผู้ชมแวะมาอุดหนุนนะครับมีให้ใช้บริการทุกระบบเลยนะครับ ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ลืมใช้นะครับ
Okay. Yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับอะไรนะครับ ตามไปดูครับ
ซื้อครบ100 บาท
โลละ75 บาทเองนะครับท่านผู้ชมครับถูกมากนะครับปลาสดๆครับปลาสดๆ เมื่อก่อนขายอะไรนะครับ
ไก่ย่าง
ขายไก่ย่างนะครับได้กำไรวันละเท่าไหร่ครับ
2,000
ได้กำไรวันละ 2,000 นะครับท่านผู้ชมนี่ตอนนี้คือมาเปลี่ยน เฮ้ยไม่ได้เปลี่ยนอาชีพนะครับท่านผู้ชมคือมาขายปลาแทน ทำไมถึงหันมาขายปลาแทน
เขาไม่ให้พนักงานเดิน
เขาไม่ให้พนักงานเดินตลาดนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือช่วง โรคระบาดนะครับ อันนี้มาขายนานยังเนี่ย
มาขายได้ประมาณเดือน
มาขายได้ประมาณเดือนหนึ่ง
2 เดือน
เดือนประมาณ2 เดือนก็มาปุ๊บมาขายปลาก็มาวางที่นี่เลย พออยู่ได้ไหม
ไม่ได้หรอกมันได้แค่วันละ200 กว่าบาท
ได้วันละ200 กว่าบาทคือกำไร นี่แหละครับคือมันต้องสู้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าเราจะมานั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้เราก็ปากท้องต้องกินทุกวันนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับคือวิถีชีวิตแม่ค้าครับมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
บ้านก็ต้องเช่ารถก็ต้องผ่อน
บ้านก็ต้องเช่ารถก็ต้องผ่อนนะครับลูกต้องไปโรงเรียนอีก นะครับผมคือได้วันละ200นี่แทบจะไม่เหลือเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้สู้สู้ต่อไปผมก็พ่อค้าคนหนึ่งนั่นแหละนะครับช่วงนี้ก็ เข้าใจ นะครับ เอาฝากร้านหน่อย ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตี 5:30ถึงทุ่ม
ตี 5:30ถึง 1 ทุ่มนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่คือเขาเรียกถนนอะไรครับ
บางปลา
ถนนบางปลานะครับผมมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนเจ๊อะไรครับ
เก๋พันปลา
เจ๊เก๋พันปลานะครับท่านผู้ชมปลาสดนะครับ
อ๋อนี่เอาปลามันไปเอาปลามาพี่ เออถ้าเราขึ้นมันน็อก
ก็มีลูกค้ามาเดินมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงเวลาเลิกงานนะครับ ก็มีลูกค้าขับรถผ่านไปผ่านมานะครับถนนบางปลานะครับฝากด้วยนะครับเปิดตั้งแต่ 5:30 ถึง 1 ทุ่มนะครับ เจ๊เก๋ปลาสด
เอาแต่เนื้อใช่ไหม
ใช่ เอาแต่เนื้อครับ ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยหนูเพิ่งมาขาย
เมื่อก่อนทำอะไรเมื่อก่อนทำอะไร
ปลา หนูขายไก่ย่าง
ปังครับท่านผู้ชมแต่ก็ยังยึดอาชีพแม่ค้าเหมือนเดิมนะครับนี่เลยครับท่านผู้ชมครับคืออาชีพแม่ค้าโดยแท้จริงนะครับเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ ไม่เปลี่ยนอาชีพนะครับ ขายไก่ย่างไม่กำไรดีเหรอ
ก็2,000 กว่า
กำไร แต่ขายปลานิล
แต่ปลานิลมันขึ้นแพไม่ได้ไง
ปลานิลมันขึ้นแพไม่ได้
ขึ้นแพไม่ได้ที่จริงต้องส่งตลาด
อ๋อ
แพปลาผิด
ปกตินี่เจ๊ไปรับที่บ่อมาไปรับที่บ่อมาก็ลงแพเลย
ใช่
อ๋อมันจะได้เงินก้อน มันจะได้5 บาท10 บาทก็จริงแต่ได้เงินก้อน โอ้โห แม่ค้าสวยน่ารักใจดีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับผม
โลละ 75 บาทเองนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็แวะมาอุดหนุนเจ๊
ถูกมากนะครับปลาสดๆครับปลาสด
เก๋ปลาสด ได้นะครับทุกท่านครับ ก็คนนี้เคยดู คลิปวิดีโอผมด้วยนะครับ FC ผมเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ เจ๊เก๋มากๆนะครับที่แวะเข้ามาชมแวะเข้ามาดู คลิปสารพัด Channel นะครับผมก็ก่อนจบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับทุกท่านครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ยังไม่พอให้เขาเลยเนี่ยแต่แกคงเห็น